ใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่ง ถ้าไม่มีปัญญาทำให้นายกได้ ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทำได้ ถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อย อย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับ อย่าว่าแต่หมื่นและสองหมื่นก็แจกได้ ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับ นายกเท้งนายก
ประเด็นที่สสชาดาไทยเศรษฐ์พูดไว้ที่สภาเมื่อวานนี้เป็นประเด็นว่อนเน็ตเลยนะครับ ประเด็นหลักๆของคลิปนี้เรื่องนี้ก็อยู่ที่สองเรื่องหลักๆครับ ก็คือเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ต แล้วที่บอกว่าถ้าทำไม่ได้คนที่อยู่ข้างบนนั้นลงมาให้คนที่อยู่ข้างล่างนี้ขึ้นไปทำอันนั้นน่าจะหมายความว่า คนที่เป็นรัฐมนตรีที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงถ้าทำไม่ได้ก็ลงมา หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งกันนั่นแหละครับ ให้คนที่ยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรี ที่รับผิดชอบเรื่องนี้ขึ้นไปทำตรงนั้น ไปนั่งตรงนั้น ไปทำตรงนี้ ไปผลักดันเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตที่จะแจก หนึ่งหมื่น หรือ สองหมื่น บาทนั่นแหละ ประเด็นอีกประเด็นที่ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญก็คือบอกว่าถ้าไม่แจก เลือกตั้งสมัยหน้า เท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิมาแน่นั่นแหละครับ ประเด็นที่บอกว่าเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิมาแน่นั้นก่อให้เกิดเป็นประเด็นใหญ่ที่สส ฝ่ายค้านพรรคประชาชน หรือว่าไหมศิริกัญญาเอาไปพูดเอาไปขยายต่อครับ ดังที่บอกว่า ท่านชาดาบอกให้แจกเลยในวงเล็บดิจิตอลวอลเล็ตไม่งั้นได้นายกเท้งแน่ๆ แต่แจกใกล้เลือกตั้ง สองหมื่น บาทเลยก็ได้ ก็ยังได้นายกเท้งเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นคำพูดของสส ไหมศิริกัญญาตันสกุลพรรคประชาชน แล้วมันก็ทำให้ด้อมส้มทั้งหลายตื่นเต้นดีอกดีใจกันอย่างใหญ่โตครับ ผมอยากจะบอกว่า ประเด็นนี้อย่าเพิ่งตื่นตูมเลยครับ ที่สสชาดาออกมาพูดอย่างนั้นอาจจะเป็นการ ที่เรียกว่าเคาะกะลาให้หมาดีใจก็ได้ครับ แน่นอนว่าเมื่อเคาะกะลาแล้วมันก็มีคนดีใจกันมากมาย แต่ถ้าพิจารณาดูในแง่ของความเป็นจริงแล้วนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่สสเท้งหรือว่าหัวหน้าพรรค ประชาชนจะมีโอกาสได้มานั่งหน้าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ ไม่ว่าสมัยหน้าหรือว่าสมัยไหน ตรงนี้ผมไม่ได้กล่าวหาปรักปรำธรรมดาครับ ถ้าเราดู ในภาพที่ผมแนบมาให้ดูตรงนี้ที่บอกว่าสถานะ สี่สิบสี่ สส อดีตพรรคก้าวไกล ร่วมลงชื่อเสนอแก้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั่นแหละครับ ตอนนี้มี ยี่สิบห้า คนอยู่ในสภาครับ ยี่สิบห้า คนที่อยู่ในสภานั้นประกอบไปด้วยณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนตอนนี้แหละครับ ศิริกัญญาตันสกุล วิโรจน์ ลัคนาอดิศร รังสิมันต์